ว่าดวงตาของพระอรหันต์ เป็นยังไง อยากเห็นหน้าพระพรหมไหม ก็มองแม่เรา แม่ เป็นดุจพระพรหมอุ้มสมเรามา แม่มีเมตตากรุณาอุเบกขามุทิตา ยินดีกับลูกเสมอเมื่อยามลูกทำดีดังเช่นวันนี้ แม่ได้ยินลูกเอ่ยวจีบอกแม่ครับผมจะบวชแทนคุณให้แม่ในงานบวชสามัคคีวัดราชสัทธาธรรม พอแม่ได้ยินแม่ก็ชื่นใจแล้วลูก พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระวชิระพิพัฒน์ท่านเจ้าคณะอำเภอศรีนคร พระเดชพระคุณท่าน เล็งเห็นอนาคตของศาสนาถ้าไม่มีใครสืบทอดไว้ ไปเห็นจะแย่แน่ละ พระเดชพระคุณท่านจัดบวชทุกปี ก็มีพระบวชสืบทอดสืบต่อสืบสานที่สึกไปเขาก็ไปทำดี สึกจากวัดนี้ไปได้ดีทุกคน สึกจากพระไปเป็นทิศเป็นบัณฑิตรู้จากหลักศาสนา ที่บวชวัดราชศรัทธาธรรมอยู่วัดนี้ไอ้ที่ไม่สึกก็เยอะ บวชสืบทอดสืบต่อสืบสานอย่างเช่นพระเดชพระคุณพระเถระที่เขาอยู่ที่วัดเราเห็นไหมลูก พระคุณท่านเหล่านี้เป็นกำลังศาสนาเป็นหน่อเนื้อพระชินสี นาคเอ้ย ได้โอกาสเราแล้วนะ บวชมาก็เรียนรู้หลักของศาสนาแม่ดีใจพ่อดีใจ ชื่นชมและยินดีกับลูก รู้ไหม แม่เขายอมสละ ให้เราไปบวชเป็นพระ ถ้าเกิดลองคิดดูนะนาค ถ้าเกิดเราบวชไปแล้วเราเกิดความสุขในธรรม แล้วเราตัดสินใจว่าไม่สึกขึ้นมาแล้วลูก ลองคิดดูนะ แต่คนเป็นแม่ถ้ารู้ว่าลูกไม่สึกถ้าลูกจะบวชตลอดชีวิต พ่อกับแม่จะทำยังไงได้ ก็ต้องยอม ไหนๆก็ยกให้เป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้ว เมื่อลูกคิดจะบวชตลอดชีวิตพ่อแม่ก็ไม่ว่า นาคลองคิดดูนะ ว่าพ่อกับแม่เขาเสียสละลูกชาย ของตน ลูกชายที่จะได้สืบสกุล พอลูกไปบวชแล้วหากลูกจะอยู่ตลอดชีวิตเป็นพระตลอดชีวิตแม่กับพ่อก็ไม่มีใครสืบสกุล ลูกก็ต้องไปเป็นพุทธบุตรของพระพุทธองค์ แต่ถามว่าพ่อกับแม่จะเสียใจไหมไม่เสียใจหรอกลูก ยิ่งลูกบวชไปอยู่นานๆเข้าพ่อกับแม่ก็ได้บุญมาก สุขใจยิ่งนักลูกเอ้ย ลองมองหน้าแม่ดีๆสักวันสิ จะมีผู้หญิงคนไหนบ้างเราลูก ที่เขาจะรักเราเหมือนแม่คนเนี้ย และจะมีผู้หญิงคนไหนบ้างที่เขาจะยอมเพื่อลูกเนี่ยลองคิดดูสิ จะมีผู้หญิงคนไหนไหม ที่เขาจะมานั่งให้เราเถียง จะมีผู้หญิงคนไหนไหม ที่จะมานั่งยอมให้เราโกหก จะมีผู้หญิงคนไหนไหมลูก ที่จะยอมให้เราทำผิดแล้วทำผิดอีก ก็มีผู้หญิงคนนี้แหละ หญิงที่ชื่อว่าแม่ นาคเอ้ย เชื่อเรื่องกรรมไหมลูก คนไหนนาราทิพย์ นาราทิพย์ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก สามสิบเอ็ด รักไหม รักแม่ไหม รักมากไหมลูก รักมากเนาะ ดีใจไหมได้บวชให้แม่ ลองมองหน้าแม่สิ เห็นรอยยิ้มแม่ไหมลูก ทุกวันแม่ก็ยิ้มนะ แต่ยิ้มไม่เบิกบานเหมือนวันนี้หรอกลูก สังเกตดวงตาแม่ไหม ทุกวันดวงตาแม่ก็ เปิดเหมือนกัน แต่วันนี้มันเหมือนมีตาธรรม ดวงตาธรรม ดวงตาของคนที่กำลังจะได้รับบุญอันยิ่งใหญ่ จากลูกชาย นาราทิพย์เอ้ย รู้ไหมลูก แม่ก็หวังพึ่งบุญจากนาราทิพย์นะ แม่หวังจะได้บุญใหญ่ เพราะโดยเฉพาะชีวิตของแม่เกิดมาแม่เป็นผู้หญิงแม่บวชไม่ได้ลูก รู้ไหม แต่นาราทิพย์รู้ไหม แม่ไม่ได้บวชตัวแต่แม่บวชใจให้ลูกของแม่ตั้งแต่แม่รู้ว่าลูกของแม่อยู่ในครรภ์นาราทิพย์รู้ไหมลูก แม่เป็นผู้หญิงแม่ห่มจีวรไม่ได้แต่แม่บวชใจของแม่มานานแล้วรู้ไหมลูก นาราทิพย์ก็เช่นเดียวกันนะลูก อยากจะบวชตลอดชีวิต ให้บวชใจของเราตั้งแต่บัดนี้นะลูก วันพรุ่งนี้บวชเป็นพระภิกษุในศาสนาเขาเรียกสมมุติสงฆ์สึกได้บวชได้ แต่อยากจะบวชตลอดชีวิตบวชใจของเราเลยลูก บวชให้ได้ตลอดชีวิต วันไหนสึกออกมาสลัดเพียงจีวรลูกอย่าสึกพระออกจากใจนะลูกนะนาราทิพย์ทำได้ไหม ไหนๆจะบวชแล้วบวชให้ได้ตลอดชีวิตลูก บวชทั้งทั้งที่นุ่งกางเกงยีนก็ได้เหมือนแม่ๆที่เขานั่งเนี่ยเหมือนพ่อๆที่เขากำลังใส่กางเกงเนี่ย นี่พ่อเนี่ย กรรมการวัดที่เป็นผู้ชายเนี่ยเขาเคยบวชมานะลูกแต่เขาไม่สึกพระออกจากใจหรอกลูก เขายังมีพระออกจากเขามีพระอยู่ในใจ เขาจึงเป็นพระอรหันต์ของลูก นราทิพย์เอ้ย อนุโมทนาบุญด้วยนะลูก ปัญจพัฒน์ อายุเท่าไหร่ลูก ยี่สิบสอง รักแม่ไหม รักใช่ไหมลูก อาจารย์ถามสักคำนะลูกนะไม่ว่ากันเนาะ เชื่อเรื่องกรรมไหมลูก เชื่อนะ นะเดี๋ยวให้นางฟังเรื่องกรรม กรรมเหมือนเกลือลูก เกลือเค็มไหม เค็ม ไม่มีอะไรที่จะมาจางเกลือได้นอกจากน้ำ แต่ถามว่าน้ำมาเจือเกลือเนี่ยที่เปรียบเสมือนกรรม เกลือมันจะหดหายไปไหมมันไม่หาย แต่มันจะเหลือความเค็มแต่มันก็จางลง กรรมเหมือนเกลือบุญเหมือนน้ำตัวของนาคเองเหมือนภาชนะ นึกออกไหมลูก การบวชของนาคในวันนี้ได้สร้างบุญบวชอานิสงส์มากเท่ากับเราเติมน้ำไปเจือเกลือ หนึ่งหมื่นลิตร ความเค็มของเกลือจากเค็มมากเริ่มลดหรือยังลูก เริ่มแล้วนะ น้ำต้องหนึ่งหมื่นลิตรลูก เราบวชไปแล้วมีโอกาสได้บำเพ็ญศีลภาวนามีโอกาสได้บำเพ็ญจิตภาวนามีโอกาสได้ทำวัดสวดมนต์อานิสงส์มาก เหมือนเราเติมน้ำไปหนึ่งแสนลิตร จากหนึ่งหมื่นเพิ่มมาเป็นหนึ่งแสนแล้ว จากเกลือที่เค็ม เค็มเริ่มลดเริ่มลดแต่มันหายไหม ไม่หายยังเหลือความเค็มนะเปรียบเหมือนกรรมลูก การบวชในครั้งนี้แม่เขาให้เราบวชเพื่อเป็นการลดกรรมที่เราทำกับแม่ นึกออกไหมครับ อาจารย์ถามนะลูกนะไม่โกรธนะลูก เคยทำผิดกับแม่ไหม ปัญจพัฒน์เคยทำผิดกับแม่นะลูกนะ นาราทิพย์ เคยทำผิดกับแม่ไหม นาราทิพย์เคยโกหกแม่ไหมลูก ปัญจพัฒน์เคยโกหกแม่ไหม เคยเถียงแม่ไหม เคยพลั้งปากดุแม่ไหม เคยทำอะไรให้แม่กับพ่อเสียใจไหมลูก เคยนะลูกนะ เคยทำอะไรให้แม่ผิดหวังไหม เคย มองหน้าแม่สิลูก แม่เคยทำอะไรให้เราผิดหวังไหมลูก ไม่เคยใช่ไหม แม่ไม่เคยทำอะไรให้เราเสียใจใช่ไหม แม่ไม่เคยโกหกเราใช่ไหม บางครั้งแม่อาจจะดูดุไปบ้างขี้บ่นไปบ้าง แม่อาจจะเคยตีไปบ้างอย่าถือโทษโกรธแม่เราไม่มีสิทธิ์ เอาละลูก วันนี้มันถึงเวลาแล้ว ในเมื่อเราเชื่อเรื่องกรรม กรรมไม่มีน้ำอะไรไปล้างได้ไม่มีวิธีใดที่จะแก้กรรมได้พระพุทธเจ้าให้เชื่อเรื่องกรรมกรรมเกิดจากการกระทำ กรรมมีทั้งดีและกรรมไม่ดี ดังนั้นกรรมดี จงคงไว้เพิ่มกรรมดีเรื่อยๆกรรมไม่ดีเมื่อเราเคยทำกับแม่เราเป็นลูกผู้ชาย นาคเอ๋ยพ่อนาคธีรศักดิ์พ่อนาคแหลม วันนี้พ่อนาคทั้งสอง ก็ถือว่า เป็นผู้ที่มีอายุการเจริญอายุมากแล้ว ก็ล้วนแล้วแต่เคยทำผิดต่อพ่อต่อแม่ด้วยกันทั้งสิ้นเราทุกคนเคยทำผิดกับพ่อแม่ ดังนั้นในเมื่อพวกเราจะบวชแล้ว ขอให้นาคประนมมือขึ้นเถอะ กรรมมันล้างไม่ได้ แต่เราขอขมากรรมได้จริงไหมนาค พร้อมจะขอขมาแม่ไหม พร้อมจะขอขมาพ่อไหม ถ้าเมื่อนาคพร้อม ก็พูดดังๆให้แม่ได้ยินว่าแม่ครับ หากผมเคยทำผิดกับแม่และพ่อ ขอให้แม่กับพ่อจงอโหสิกรรมให้ผมด้วย พูดไปเลยลูกพูดให้ท่านได้ยินดังๆเงยหน้าขึ้น กราบลงบนตักของแม่สามครั้งลูก เข้ามาใกล้ๆแม่สิลูก กอดเอวแม่แน่นๆหลับตาลง ซบอยู่บนไหล่ของแม่อย่าเพิ่งเงยหน้าขึ้นมา จนกว่าอาจารย์จะบอกให้เงยหน้าขึ้นมานะลูกนะ ฟังเพลงนี้สักเพลงลูก อาจารย์เคยร้องไว้ตั้งแต่สมัยเป็นพระและมันเป็นเพลงธรรมะน่าคิด มาถึงศรีนคร ถ้าจะร้องให้แม่ๆที่เขาเคยฟังในวันนี้เขาคงจะนึกออกแล้วก็ถึงบางอ้อว่าฉันเคยฟัง ฟังนะลูกนะ พระคุณของแม่ ยิ่งใหญ่ ไพศาลผู้ให้กำเนิดลูกนั้น อนันต์เหนือน้ำขนา พระคุณของพ่อปราณเปรียบยิ่งกว่า เป็นฟ้า พระคุณแม่เหลือประมา เหนือพระสุธาหาได้เทียบนี้ พ่อแม่รักลูกผูกดังดวงใจ เหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจ ทนได้ เพื่อลูกพร้อมพี่ พ่อหิวแม่อด ลูกอิ่มท่านยิ้มเปรมปรี ลูกชั่วลูกเลวลูกดี โอบกอดลูกนี้พร้อมที่อภัย ตอนลูกยังเล็กมือแม่เคยแกว่งไกว เปล ร้องโอไร กล่อมลูกให้นอนสบาย ลูกมีกี่คนพ่อแม่ อดทนเลี้ยงได้ น้ำนมสายเปลสายใจ เหนือสิ่งอื่นใด สุดพัน นักหนา วิงวอนลูกลูกอย่าทิ้งกันไป ทดแทนเธอทูลท่านไว้ อย่าให้ ท่านเสียน้ำตา อย่าทิ้งพ่อแม่ อยู่บ้านพักคนชรา อย่าให้เขาตราหน้า ลูกไทยนี่นา ช่างเน ละคุณ อย่าทิ้งแม่นะลูก ไอ้ที่ผ่านมา ลูกอาจจะเคยลืมแม่ไปบ้างไม่เป็นไรลูก ลูกอาจจะเคยหลงใครคนใดคนหนึ่ง แต่วันนี้ลูกนึกถึงแม่และมาบวชให้แม่ แม่ก็ดีใจแล้วลูกแม่ลืมที่ลูกเคยโกหกแม่ ที่ลูกเคยเถียงแม่ แม่โกรธลูกไม่ลง แม่ลืมไปแล้วลูก แม่พร้อมที่จะอโหสิกรรมให้ลูกของแม่ ขอให้ลูกแม่บวชแล้วอย่าทิ้งแม่นะลูกนะ วิ่งวอนลูกลูกที่ทิ้งแม่ไป ทดแทนเธอทูลท่านไว้ อย่าให้ ท่านเสียน้ำตา อย่าทิ้งพ่อแม่ อยู่บ้านพักคนชรา อย่าให้เขาตราหน้า ลูกใครนี่นะ ช่างเน ลาคุณ กอดแม่ไว้ก่อนนะลูก อย่าเพิ่งเงยหน้า
ดังเหมือนบาปกรรม
กอด แม่ก่อนนะ
ที่ทำไว้
วันนี้เราไม่มีพ่อ
ก่อน
ไม่เป็นไร
น้ำตาของนาคเปียกหมอนใจโหยอ่อนตอนบรรพชา เมื่อคนทำควัน เขารำพัน คุณค่า อ้างถึงคุณบิดรมารดา เลี้ยงเรามาลำบากแค่ไหน
วันนี้ไม่มีพ่อไม่เป็นไรลูก
ชาตินี้วุ่นวาย
พ่อไม่ได้หนีไปไกล
พ่อตายหรือแม่
ยังอยู่
หาใครที่ใจเที่ยง
ในกายเจ้าลูก
แท้ มองเห็นแต่คนอุ้มผ้าไตร โทษหน้ากำลา ล้างน้ำตา ร้องไห้ สร้างบุญกุศลได้ไหม แผ่น้ำใจเมตตา ช่วยการุณของมือบุญ มาฝากหน้ากำพร้า จนยาก เป็นเหมือนนา อนาถา โปรดสักนิด ผู้มีจิตเมตตา สร้างกุศล ดีกว่า แผ่ศรัทธา ได้ไหม หมดสิ้นห่วงใยตัดใจเขา โบ เขารวยเขาโก้ แห่รบเราเข้าโบสถ์แต่สังไม่มี บวชอย่างเงียบเหงา สบสาว เต็มที่ขอบวชพึ่งคุณความดี แผ่ไมตรีโพธิเมตตา
พ่อคือฮีโร่ ที่อยู่ในใจของลูกเสมอ แต่วันนี้ไม่มีพ่ออยู่แล้ว แต่เราก็ยังมี คำว่าพ่อ เป็นฮีโร่อยู่ในใจ
โปรดกรารุณผมบุญ มา ฝากหน้ากำพร้า จนยากเป็นเหมือนนาคอนาถา โปรดสักนิด ผู้มีจิตเมตตา สร้างกุศล ดีกว่า แผ่ศรัทธา ได้ไหม หมดสิ้นห่วงใยตัดใจเข้าโบสถ์เขารวยเขาก็ แห่รถเราเข้าโบสถ์แต่สังไม่มี บวชอย่างเงียบเหงา ซบเซา เต็มที่ สร้างคุณงามความดี แผ่ไมตรี ท่านที่ เมตตา
ปรบมือดังๆให้ท่านอาจารย์ธนวัฒน์สหเพชรหรือว่าน้องบอลสหเพชรครับ ก็เป็นหนึ่งในนักร้องจากค่ายสหเพชรนะครับเดี๋ยววันนี้ นะในฐานะที่ว่าเจ้านาคนั้นพ่อ ก็ไม่ได้หนีไปไหนถึงพ่อจะเสียชีวิตไป ก็ยังเป็นฮีโร่ในใจของลูกเสมอ เดี๋ยววันนี้ หลานสาวของท่านพันเอกประภาสภาวิรุณซึ่งเป็นในห้างค่ายสหเพชรวันนี้ท่านฝากหลานสาวไว้ให้เป็นลูกศิษย์เราเราก็ต้องสอนให้เขาเก่งเขาเขามีความสามารถลูกน้องมิ้นเนี่ยน้องน้ำหอมสาเพชร เสียงปรบมือให้น้องน้ำหอมหน่อยครับเป็นหลานสาวของท่านพันเอกประภาสภาวิรุณและก็เป็นหลานสาวของป้าแก้วฟ้าสาเพชรนะเป็นหนึ่งในนักร้องรุ่นน้อยๆของค่ายสาเพชรวันนี้ก็ถวายเสียงหน่อยนะลูกนะเอาเป็นเพลงพ่อคือฮีโร่ก็แล้วกันให้พี่นาคเขาฟังนะ ปรบมือดังๆให้หลานหน่อยจ้า เป็นหลานแท้ๆของท่านพันเอกประภาสภาวิรุณ น้องน้ำหอมสาเพชรในบทเพลงพ่อคือฮีโร่ เป็นบทเพลงแรกในชีวิตของเขาฝากไปด้วยนะจ๊ะในอ้อมใจของทุกๆท่าน ปัจจุบันนี้ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมปีที่สองแล้วนะ
ผู้ชายคนนี้ นั้นทำ
เดี๋ยวลูก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูก
ผู้ชายคนนี้ นั้นทำหน้าที่ของพ่อ เหนื่อยหนักจริงหนอ แต่ก็ไม่ท้อ สักวัน ทำงานเก็บเงินพร้อมเดินไปสู่ทางฝันครอบครัวของตัวสำคัญ เป็นแรงผลักดันให้สู้ ผู้ชายคนนี้ ภาระที่ยิ่งใหญ่ เหนื่อยมากแค่ไหน ก็ไม่เคยบ่นให้รู้ ลูกแสนซึ้งใจ ทดแทนที่ได้เลี้ยงดู รักพ่อขอกตัญญู ลูกขอเชิดชูคุณพ่อ พ่อคือฮีโร่ ดุจดังร่มโพ ใบ พฤกษ์ ดีใจสุดซึ้ง ที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อ เป็นภูมิคุ้มใจ รู้สึกปลอดภัยเพียงพอ อยากบอกว่าหนูรักพ่อ รักพ่อจนสุดหัวใจ ผู้ชายคนไหน จะรักเราได้เหมือนพ่อ จะกี่พอสอ รักพ่อไม่มีเปลี่ยนไป ลูกขอเทิดทูนพระคุณของท่านเหนือใคร อ้อมแขนที่แสนอุ่นใจ รักลูกไม่คลายคือพ่อ
เป็นครั้งแรกที่น้องน้ำหอมสาเพชร ได้เคยร้องแบบดนตรีสดๆไม่เคยร้องเลยปกติก็ใช้ซาววันนี้ท่านพันเอกประภาสภาวิรุณ นะครับนายห้าง ท่านได้ฝากไว้ให้ฝึกให้ร้องให้แหล่ ไปเรื่อยๆนะครับก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้ นะฝากลูกฝากหลานไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจนะครับศิลปินรุ่นใหม่รุ่นเก่าๆท่านก็ล้มหายตายจากกันไปเรื่อยๆก็เป็นบรมครูไปเราเป็นรุ่นใหม่ๆก็ช่วยกันสืบทอดสืบสานไว้
พ่อคือฮีโร่ ดุจดังร่มโพ ใบพฤกษ์ ดีใจสุดซึ้ง ที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อ เป็นภูมิคุ้มใจ รู้สึกปลอดภัยเพียงพอ อยากบอกว่าหนูรักพ่อ รักพ่อจนสุดหัวใจ ผู้ชายคนไหน จะรักเราได้เหมือนพ่อ จะกี่พอสอ รักพ่อไม่มีเปลี่ยนไป ลูกขอเทิดทูนพระคุณของท่านเหนือใคร อ้อมแขนที่แสนอุ่นใจ รักลูกไม่คลายคือพ่อ จะทำให้พ่อภูมิใจ จะเก่งให้ได้ เหมือนพ่อ
เสียงปรบมือดังๆสักครั้งเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน ขอบพระคุณครับในบทเพลงพ่อคือฮีโร่จากน้องน้ำหอมสะเพชรหลานชายหลานสาวแท้ๆของท่านพันเอกประภาสภาวิรุณฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจของทุกท่านนะครับ
ครับ
น่ากอดคุณแม่ไว้แล้วฟังอีกสักหนึ่งแล จากน้องไมมินโฟเอสครับ
แม่จ๋าแม่แม่โอ แม่ แม่จ๋า เอ๋ย คิดขึ้นมาน้ำตาไหลรินร่วงแม่ยังอยู่คงยับยั้งทุกทั้งปวงคงหายห่วงหัวใจ ไม่หม่นหมางแม่เลี้ยงลูกกี่คนก็เลี้ยงได้ ลูกคนไหนเลี้ยงแม่ตอบแค่บ้างเมื่อมีเมียเลี้ยงเมียเสียทุกทางเป็นแบบอย่างกันมา น่าแปลกใจ แม่อดอยากปากแห้งจนซีเสียวกินแต่เปรี้ยวข้าวหวานทานไม่ได้แม่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกไว้ตั้งแต่ในท้องแม่ตั้งเก้าเดือน